ไปดูการกำชับเรื่องของการผนึกกำลังสร้างรอมฎอนสันติสุขกันค่ะ โดยแม่ทัพภาคที่ สี่ ประชุมหน่วยขึ้นตรงกับกอรมนภาค สี่ ส่วนหน้า วาระพิเศษ เน้นย้ำคุมเข้มความปลอดภัย ผนึกกำลังสร้างรอมฎอนสันติสุข สร้างความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่สโมสรนายทหารสัญญาบัตรกองพลฐานราบที่ สิบห้า ค่ายสมเด็จพระสุริโยไทย ตำบลบ่อทอง อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี พลโทไพศาลหนูสังแม่ทัพภาคที่ สี่ ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค สี่ เป็นประธานประชุมหน่วยขึ้นตรงกับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค สี่ ส่วนหน้า วาระพิเศษ เพื่อติดตามสถานการณ์ในพื้นที่ และปฏิบัติงานในห้วงที่ผ่านมา พร้อมเน้นย้ำนโยบายและข้อสั่งการสำคัญ เพื่อสร้างรอมฎอนสันติสุข ซึ่งเป็นความปรารถนาของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ โดยมีพลตำรวจโทปิยวัฒน์เฉลิมศรี ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค เก้า นายนันทพงศ์สุวรรณรัตน์ รองเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ นางพาติเมาะซะดียามู ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี นายอัมพลพงษ์สุวรรณ ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา รองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส รองผู้ว่าราชการจังหวัด songkhla หัวหน้าส่วนราชการทหาร ตำรวจ และฝ่ายปกครองเข้าร่วม ที่ประชุมนะคะได้สะท้อนปัญหาและแนวทางสร้างสันติสุขในพื้นที่ อยากให้ทุกฝ่ายร่วมกันนั่งพูดคุย เพิ่มความเข้าใจ หาแนวทางสู่สันติสุข โดยยึดพี่น้องประชาชนเป็นหัวใจหลักในการแก้ไขปัญหา และเพิ่มเพิ่มมาตรการเชิงรุก ทั้งการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุ การเสริมสร้างกลไกป้องกันความรุนแรง
แม่ทัพภาคที่ สี่ ได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ในการเสริมสร้างสันติสุขป้องกันเหตุรุนแรง ซึ่งจำเป็นต้องดำเนินการมาตรการดูแลความปลอดภัยอย่างเข้มงวด โดยเฉพาะพื้นที่เศรษฐกิจซึ่งเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ส่วนการแก้ไขปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นจำเป็นต้องคำนึงถึงบริบทเฉพาะของแต่ละพื้นที่ โดยใช้แนวทางของอุกุมปกัตเป็นกรอบในการดำเนินงาน เพื่อให้สามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุด และสอดคล้องกับวิถีชีวิตของพี่น้องประชาชน ยืนยันเจ้าหน้าที่รัฐยังคงปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลัง เพื่อดูแลความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน และขอความร่วมมือจากทุกฝ่ายให้ช่วยกันสอดส่องดูแล หากพบสิ่งผิดปกติ หรือบุคคลต้องสงสัย สามารถแจ้งหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ เพื่อเข้าไปตรวจสอบ ซึ่งหากทุกฝ่ายร่วมมือกัน สิ่งเหล่านี้จะนำไปสู่การสร้างสังคมที่มั่นคง ปลอดภัย และเอื้อต่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนครับ